เจกัดปากแล้วอะทำไงดี
ห้ามใช้ลูกกูไปทำไม 600,000 คนถึงเลือกเติมกับ Clever Pay ล่ะ เพราะเติมแล้วมันคุ้มยังไงล่ะ นี่ ROV วันนี้ทันที 3 ต่อ ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ได้ลดสูงสุดถึง 25%แถมใส่ Code ใจร้าวก็ได้ลดอีกนะ แพ็คไหน skin ไหน พ่อมดพร้อมตอบแชทตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจ Clever Pay มากกว่า 7 ปี เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมและใช่ครับผม เรากำลังจะไปงาน ROV Community นะครับที่รวม pro player นะครับผมแล้วก็สตรีมเมอร์มากมายนะครับผมเป็นงานเข้าฟรีนะครับผมแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยจะได้ไปโชว์ด้วยเฮ้ยโชว์อะไรอ่ะฮัลโหลอาจจะเป็น B-boy หรือเปล่าหรือ K-pop โยโยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานเลยดีครับทุกคนว่ามันและสนุกขนาดไหนกัน
แล้วก็หันหลังหันหลังหันหลัง หันหลังแล้วก็จังหวะแบบมาเพลง ชี้ชี้ถูกต้องแล้วก็จับเอว sing and song ไม่
และผมมีเวลาซ้อมเต้น 2 วันทุกคนมันยากมาก เข้าใจป่ะผู้ชายอย่างผมอะต้องมาจำท่าเต้น ให้กูจำการออก item ในเกมยังดีกว่าเชี่ย
เอาชุดมาให้ไหมเป็นชุดนี้ คือไม้ต้องใส่ตัวนี้ แต่งหญิงอีกแล้ว เดี๋ยวไว้แต่งหน้าเสร็จแล้วเราไปเซอร์ไพรส์ไม้กันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือใส่กระโปรงเหมือนกันทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ไม้เขารู้หรือยัง
ยังไม่รู้เอ้ยไม่รู้อ่ะผมไม่รู้
แบงค์ดูติดใจนะ อ๋อ อันนี้น้องแบงค์เป็นตัวอะไรนะคะ
น่าจะ
ซินเหรอคะ อ๋อ แล้วอันนี้อ่ะ
น่าจะเป็นยีน่า
ยีน่า แล้วพี่แป้งเป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลิเลีย
ลิเลีย
พี่ไม้ก็มีสองคนเตียวกับลิเลียเตียวกับลิเลีย
แล้วของไม้อะไรอ่ะ ของไม้สีฟ้า
สีฟ้าเป็นลิเลียน่า
ลิเลียน่าเหรอ เดี๋ยวเรารอดูไม้แต่งตัวกัน แต่ตอนนี้มีคนมาถึงแล้วอีกคนนึง PJY
เล่นบุ๊กกับ PJY
เล่นบุ๊ก
PJY ไปเอา100 Robux
ถ่ายรูปคนละ30แอค
เป็น fansign ออกก็คือไอตอนนี้ที่เราจะขึ้นใช่ไหมพี่30 รูปคือแค่ 5 รูป
ถ่ายหน้าเดิมหมดเลย
เป็นชั่วโมง
ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราชอบหน้าแบบหนึ่งมันเราก็ถ่าย30 รูปเลย
ถ่าย
อันนี้คุณครูนะคะ
ไปเลยไปเลยจอยจอย อันนี้อย่าลืมมองอันนี้มอง เข้าแถวหน้ากระดานค่ะ พอแล้วโอ้ย พร้อมไป ใช่ ไม่ ไม่ไม่
มันก็แบบมือ ไปเอง
เฮ้ย โอเคนะ เก่งจัง
เฮ้ย
ทำได้ไงอะ
ก็จะมีความเป็นไอดอลอยู่ในตัวแต่ตอนนี้ขออนุญาตเดี๋ยวผมกลับมาพี่ผมไม่ไหวแล้วไปทำภารกิจแห่งชาติ วันนี้ผมเป็นโคตรหล่อพร้อมขึ้นไปที่ RV ที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วผมเท่ปะ
เท่แต่ว่าเอาชุดไปเปลี่ยนก่อน
ชุดอะไร จุดเริ่มต้นการเป็นไอดอลของทุกคนฮัลโหลแล้วไออย่าบอกนะเกมต้องถอดด้วย
ใช่ แล้วคุณจะใส่กระโปรงแล้วไม่ถอดกางเกงได้ไง
อ้าวมันก็จะดูเหมือนแบบชายแท้เต้นกันไงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ที่เขาดีลกับกาลีนาไว้ไม่ใช่แบบนี้
ไม่แล้วคือคุณถามผมไปยังไอ้ดิวเนี่ยนะไอ้แม่งหลายรอบนะหลายรอบนะ
อะไรนิวทำเพื่อคนดู ใครอยากเห็นใจเราใส่กระโปรงบ้างบวกหนึ่งค่ะ แล้วที่เต็งบอกว่าจะไม่แต่งหญิงอะแชร์เต็งก็เกิน200แล้ว
กูจะไปลบโพสต์นั้นทิ้ง
ไม่ได้ รีบเปลี่ยนละมานะ
คะแนนเต็ม100ยังน้อยต้องได้99
น่ารักอ่ะ น่ารักไหม น่ารักไหมพี่ว่า ใช่ไหมเจ เจกัดปากแล้วอะทำไงดี
ห้ามใช้ลูกกูไปชัก
พี่ห้ามผมไม่ได้หรอกครับ มีใครอยากให้ผมจับใจร้าวถกกระโปรงไหม
อะไรอะ
เกี่ยว
อาจจะแยกกันขอภาพนั้นครับขอภาพนั้น เก็บไว้ชัก
ภาพนี้ผมเอาไปชักแต่มันยังไม่ขึ้น
อ๋อมันยังไม่ขึ้น
มันต้องรอก่อน
อันนี้คือเราเก็บไว้แจกประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนวันนี้ใจเราน่ารักไหม ดูกิฟต์สิขโมยกิฟต์ลูกมา
อุ้ยที่นี่มาเลย กูกลัวกูเริ่มกลัวมันแล้วนะ
สายตาอันตราย
น่ารักน่ารัก มีแฟนแล้วนะเค
ใครมันจะไปอดใจไหวแล้ว
ไม่หน่อยนี่คนเริ่มมากันแล้วทุกคนนี่
เขาบอกคนเยอะมาก ใกล้เวทีแล้วตื่นเต้นไหม
เต้นมาทุกคนไม่ไหวแล้วไอ้ใจเต้นรัวมากเลยแบบ ความรู้สึกเหมือนตอนเนี้ยเราเหลือแบบ1-5แล้วป้อมเหลือป้อมเดียวไม่อย่างนั้นเลย
พี่ตอบเป็นตื่นเต้นเลยดูดิ
พี่ต้องทำอะไรบ้าง คุณมีตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ครับ
เฮ้ยเพราะอะไรครับ
ก็เป็นคนดังอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็ตัวท็อป RV อ่ะ
อันนี้ที่มาโชว์นี่คือได้คูปองหรือได้ตังค์ครับ
ได้คูปองครับ
เท่าไหร่ครับ
2,000 คูปองพอใจมึงยังไอ้
ว่าอะไรทั้งนั้น โอ้ยเก่งอ่ะ พี่วี ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะทำแบบเนี้ย
ไลออนเย้
อะไรอะถอดทำไม
ฮะ
ถอดทำไม
ผมทนไม่ไหวแล้ว
ไปใส่ก่อนเร็ว
ความหล่อของผมมันอยู่ที่ตรงนี้ ผมรู้ลูกเพจติดตามเพราะว่าผมหล่อไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ไม่จริงใครติดตามเพราะใจเราแต่งหญิงบวกหนึ่งให้หน่อย
ใครพิมพ์บวกกูลบทิ้งตอนนี้เราเสร็จแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเรารอตอนแฟนตายเป็นเหมือนแบบจะมือพบปะแจกลายเซ็นนะครับตอน6 โมงเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราได้พักเป็นไงตื่นเต้นมากทุกคน
คือวันนี้ใจเราสวยเป็นพิเศษนะคะแบบว่าแถวยาวมากสวยเกินสวยสุดในวันนี้แล้วมั้งเนี่ยคนเนี้ย
ให้มันรู้ผมอยู่10 ปีเอาอีว่าผมสวยสุด
ปีที่ 11
เอา สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาคุณอยากรูปไหนครับ
ขอรูปที่แบบที่เด็ดที่สุด
รูปที่เด็ดที่สุดเหรอเอารูปนี้ไปนะครับ เพราะว่าผมอยากกระถกให้คุณครับ
ทุเรศเอาดีๆไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ ผมชอบคุณไง
ไม่เอารูปนี้ขอเลือกเองเอารูปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอานะ
CEO กาลิน่า
ผมเลือกตั้งใจเรื่องรูปนี้ครับ สองนิ้วนี้
อะไรอ่ะ
สองนิ้วนี้ดูดีๆครับ
คืออะไร
แล้วตั้งใจเซ็นนะครับ
ไว้โต
พี่วีลายเซ็นอะไร
ไม่รู้ไม่เหมือนเดิม เอาไปซะ
ขอบคุณค่ะ
Right on right on right on let's make a wave right on right on ผ่านอวกาศที่ยาวไกลฉันมีเธอเคียงข้างฉันเราจะผ่านมันไป มามองความฝันกันในมุมใหม่ Right on right on right on let's make a wave right on right on เธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ทุกแสงดาวมาเก็บมันด้วยกัน Flying turning deja vu Right on right on right on let's make a wave right on right on ผ่านอวกาศที่ยาวไกล
และตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือการ high touch แจกลายเซ็นแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากผมไม่เคยทำมาก่อนนะฮะแล้วสภาพตอนนี้ของทุกคนนั้นเรียกว่าไปหาเง็กเสียนฮ่องเต้หมดแล้วนะครับขึ้นสวรรค์หมดแล้วลอยทุกคนไอ้เขตจะอ้วกกันทุกคน
ตื่นเช้าไงเราไม่เคยตื่นเช้าเขานัด 9 โมงเช้าอ่ะ
ตื่นเช้าแล้วแบบมันยืนแล้วแบบ เหนื่อยแต่ก็สนุกขอบคุณทุกคนมากผมที่มาร่วมสนุกกับงาน ROV นะครับก็งานหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผมฝาก ROV ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อใน2026คือผมแต่งหญิงผมครับ
แต่เองแต่งไปแล้วนี่มันเดือน 2026 เอ้ยปี2026
เขาเรียกว่าทิ้งท้ายเว้ย มาตามผม